สวัสดีครับนี่ผมช่างหลาดนะครับ วันนี้จะมา สอนนะครับวิธี การใส่ Code Register ของโปรแกรม Access Control นะครับ เวลาเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เราล็อกอินเข้าไป ถ้าขึ้นลักษณะอย่างนี้นะครับ ขึ้น Expired อย่างนี้อันนี้คือ มันจะทำให้เราลงโปรแกรม Register ใหม่ นะครับ ก็คือว่า อันนี้มันจะขึ้นตอนเฉพาะ หนึ่งเลยเปลี่ยนเรื่องของรูปแบบวันที่ด้านล่าง นะครับสองเลยไม่ได้เปิดใช้งานโปรแกรมนานนะครับ จะขึ้นแบบนี้ นะฮะ ช่องแรกนะครับให้ใส่คำว่า SIP นะครับ ช่องสองใส่ Bangkok นะครับ ช่องที่3ใส่2004ครับหลังจากนั้นก็โอเค ทำการเนี่ย สักพักโปรแกรมก็จะเปิดใหม่ขึ้นมานะครับ อันนี้เราก็จะสามารถเข้าโปรแกรมได้ตามปกติ นะครับ แต่เรามาดูเราเข้าครั้งต่อไป หลังจากนั้นก็ จะไม่ขึ้นแล้วนะครับ จะขึ้นแค่ครั้งเดียว นะฮะ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ